สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช้างพลายทองคำน้องภูเบศนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดโปรยปลาย ถ้าลมแรงๆ เราจะได้เอาภูเบศออกจากโรงช้างนะคะ ถ้าลมแรง ห่วงนอน เอาห่วงนอน จะทำอะไรลูก จะกินนมหรือจะทำอะไร เนี่ยค่ะ ถ้าลมมาแรงๆ เราก็จะเอาออกหมดเลยนะคะ ทั้งป้าแก้ว แม่พลอยภูเบศด้วยนะคะ เอาออกไปไว้ข้างนอก เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าโครงสร้างเราแข็งแรงขนาดไหน เราต้องเอาน้องไปไว้ก่อน ฮะ ตอนนี้พ่อเก็บรถก่อนนะ พ่อเริ่ม พ่อชักเคลียร์พื้นที่กลัวเอาลูกออกไม่ทัน
มันลงมาปุ๊บก็ออกได้เลยเนาะ
ว่าแบบว่าลมมาแรงๆต้องรีบเอาออก
เดี๋ยวนะไปเพิ่มไปแต่ไปลงก็ไป อย่าอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่
เขา กมูตูบอกลมกระโชกแรง ไม่ให้อยู่ใกล้ต้นไม้ไม่อยู่
ฮะ
เพราะว่าอากาศร้อนร้อนมากมา 2-3 วันแล้วค่ะร้อนมากเรากลัวที่สุดก็คือกลัวลม นะคะ เพราะว่าทุกปีจะต้องโดนลมแรงๆ ครั้งหนึ่งอะค่ะ
ยามด้วย
อย่างกับปีที่แล้วก็โดนพายุลูกเห็บนะคะ ตอนภูเบศคลอดได้3 วัน ปีนี้เราไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ
วันนี้ทัดทางคุณไม่รู้บานใจ
เพราะว่าปีที่แล้วก็มาเร็วนะคะมาเมษา เพราะปกติปีนู้นโดนพฤษภา ปีนี้ก็เดือนนี้ก็มีนาแล้วก็ เฝ้าระวังลมนะคะ
ที่คุณไม่
ถ้ามี <coughs> กลัว กลัวมากเพราะว่าตรงที่เราอยู่ก็โล่งด้วย กินนมเสร็จแล้วเหรอ กินนมเสร็จแล้วมานี่ คอกัน
มาแก้มา
หาแม่เร็ว
แก้มก็น่าแก้ม
ง่วงนอนก็ไม่นอน ง่วงนอนก็ไม่นอน ค่ะยืนหลับยืนหลับ
แต่คนนี้ด้วย
กินมันแก้วไหมกินมันแก้วไหม ฮะ กินมันแก้วไหมครับ ไปนอนไปมายืนหลับทำไม
ใช้อาทิตย์ละก็แบบว่า อาบน้ำที่เรา คือเรา เจตนาว่า แต่บางคนเกิดมา แล้วก็
ไปนอน อร่อยไหม อร่อยไหมครับ เอา ได้ของกินแล้วนี่เฉย ใช่เรื่องไหมนี่ เด็ดเป็นด้วยเด็ดเป็นด้วย เด็ดเป็นด้วย สะบัดอะไรอ่ะ ฮะ สะบัดอะไรมันมีดินด้วยเหรอ ถ้ากินมันแกว กินแต่น้ำ แซ่บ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  ไม่ดูเคี้ยว เออ กลืนไปเป็นไร ดูดกินแต่น้ำนะคะแล้วก็คาย ไปละไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ร้อนเล่นขี้โคลน มอมหมด จะไปไหน ดูนะ เมื่อกี้ทำท่าฝนจะมาตอนนี้แดดออกอีกแล้วนะคะ แดดออก จะตกก็ตกแต่ฝน ไม่ขอลมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ